สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้อาจารย์นอตตี้ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าโต 065 และ 05 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 1 2 ตัว 1 5 6 5 6 6 6 1 3 ตัว 5 1 6 1 6 6 ค่ะ ต่อมา @มาลีเขาวิ่งล่างให้เด่น 7 เด่น 9 เด่น 0 ค่ะ ต่อมา @poy เขาวิ่งล่างให้เด่น 5 เด่น 7 2 ตัวล่าง 5 7 5 0 5 4 5 5 7 7 7 0 7 4 7 5 8 7 8 0 8 4 8 5 1 7 1 0 1 4 1 5 ค่ะ ต่อมาแมงปอค่ะ 3 ตัวบน 5 1 8 4 1 8 9 1 8 9 1 5 7 1 5 8 0 5 2 ตัวบนล่าง 1 8 1 5 1 4 0 8 4 8 8 5 9 5 7 5 0 5 ค่ะ ต่อมาแอดประเสริฐค่ะ 2 ตัวมี 9 6 8 4 7 0 6 6 5 3 1 7 ค่ะ ต่อมาแอดนอหนูค่ะ 3 ตัวมี 3 5 6 3 7 6 3 9 6 4 5 6 4 7 6 4 9 6 3 5 7 3 7 7 3 9 7 4 5 7 4 7 7 5 9 7 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวบนตรงๆค่ะ 2 ตัว 8 0 8 1 9 0 9 1 ค่ะ ต่อมา @นานาขอ 2 ตัวล่างชุดเต็ม มี 8 9 8 0 8 1 8 2 8 3 7 9 7 0 7 1 7 2 7 3 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3 5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 4 9 4 0 4 1 4 2 4 3 ค่ะ ต่อมาแอดพหัสค่ะ เข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ 3 ตัวมี 1 2 9 1 2 0 1 3 9 1 3 0 3 2 9 3 2 0 3 3 9 3 3 0 ค่ะ ต่อมาแอดคมค่ะ 2 ตัวล่างชุดเต็มเข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนล่างสายทหารเข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้วิ่ง 7 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนล่างสายในบอกเข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 9 0 9 1 9 4 ค่ะ ต่อมาหวยราธาค่ะวิ่งให้เด่น 5 เด่น 2 3 ตัว 5 9 3 5 9 4 5 0 9 5 2 7 2 ตัว 2 5 2 6 2 9 ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วเขาวิ่งบนให้เด่น 8 เด่น 1 วิ่งล่างเด่น 6 เด่น 7 2 ตัว 8 1 6 1 7 1 6 3 6 4 7 3 6 2 7 5 8 3 8 5 ค่ะ ต่อมาคนธรรมดาเขาวิ่งบนให้เด่น 8 เด่น 9 2 ตัวบน 8 1 9 1 9 6 9 7 วิ่งล่างให้เด่น 7 เด่น 8 2 ตัวล่าง 2 7 2 8 4 7 4 8 3 ตัว 9 6 1 9 7 1 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ